ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง รัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำทุกๆวันอังคาร ช่วงสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ กับเรื่องราวการทำงานของศาลปกครอง และช่วงแรกของรายการมีสารคดีสั้นให้รับฟังกันก่อนเลยค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนไม่ได้ร่วมทำผิดไฉนผมต้องรับผิด คดีปกครองเรื่องนี้มีเหตุเกิดจากการที่ผู้บัญชาการทหารบกได้มีคำสั่งให้จ่าสิบตรีก้องเกียรติชดใช้เงินคืนให้แก่ทางราชการเป็นเงิน หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพันสองร้อย บาท จากกรณีที่ภรรยาของนายยิ้มเป็นโจทยื่นฟ้องกระทรวงกลาโหมและกองทัพบกต่อศาลแพ่งเรียกค่าเสียหายจากการที่นายยิ้มได้ถึงแก่ความตายระหว่างถูกควบคุมตัวซึ่งศาลแพ่งสั่งให้ชำระเงินแก่โจทก์เป็นเงิน ห้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ต่อมาผู้บัญชาการทหารบกได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด ซึ่งคณะกรรมการมีมติว่าจ่าสิบตรีก้องเกียรติกับพวกเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต้องร่วมกันรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ทางราชการ จ่าสิบตรีก้องเกียรติได้อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวแต่ถูกยกอุทธรณ์ จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองขอให้เพิกถอนคำสั่งเรียกให้ชดใช้เงินคืนให้แก่ทางราชการและเพิกถอนผลการพิจารณาอุทธรณ์ ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองได้ตรวจค้นจับกุมและควบคุมตัวนายยิ้มและนายแก้วกับพวกรวมหกคน ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อความไม่สงบในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้ และได้ส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ทหารควบคุมตัวที่ฐานปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจ โดยผู้ฟ้องคดีได้ร่วมซักถามเพียงนายแก้วและได้ตักน้ำให้ร้อยเอกพจน์เพื่อใช้ราดนายแก้วโดยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีส่วนร่วมซักถามหรือทำร้ายร่างกายนายยิ้มด้วย ประกอบกับศาลจังหวัดก็มีคำสั่งเพียงว่านายยิ้มตายเนื่องจากถูกเจ้าหน้าที่ทหารทำร้ายร่างกายระหว่างที่อยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ทหารแต่ไม่ได้ระบุว่าผู้ฟ้องคดีเป็นคนทำร้าย จึงน่าเชื่อว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้ทำร้ายร่างกายหรือมีส่วนร่วมในการทำร้ายร่างกายนายยิ้มจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ผู้ฟ้องคดีจึงไม่ได้กระทำละเมิดต่อนายยิ้ม ดังนั้นแม้ว่าผู้ถูกฟ้องคดีจะได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เสียหายแล้วก็ตาม ก็ไม่มีอำนาจออกคำสั่งเรียกให้ผู้ฟ้องคดีชำระเงินดังกล่าวได้ พิพากษาเพิกถอนคำสั่งเฉพาะในส่วนที่ให้ผู้ฟ้องคดีชำระเงินและเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์ ศาลปกครองของประชาชน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ท ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันกับ สามสิบ นาทีคดีปกครองกับโฟนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะ คุณผู้ฟังคะ เวลาที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ เราก็จะมีเรื่องของคดีปกครองตัวอย่างมาฝากกันนะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุยกับวิทยากร บางท่านก็จะเป็นเนื้อหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการฟ้องคดีปกครอง การกระบวนการต่างๆในเรื่องราวของศาลปกครองที่จะต้องใช้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่จะหยิบยกเรื่องราวตรงนี้มาฝากกัน เพราะว่าเราเคยคุยกันนะคะ ในหัวข้อเงื่อนไขการฟ้องคดีขอให้เพิกถอนคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน โดยคำว่าเงื่อนไขการฟ้องคดีเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ศาลปกครองจะมีการพิจารณาคำฟ้องก่อนรับฟ้อง ถ้าฟ้องมาถูกต้องตามเงื่อนไขทุกข้อนะคะ ทางศาลก็จะมีคำสั่งรับฟ้องไว้พิจารณา แต่ถ้าไม่ครบถ้วนศาลก็จะมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณา ซึ่งในตอนนั้นก็จะมีการอธิบายหลักการโดยทั่วไปสามข้อด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้มีสิทธิ์ฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง เรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของการอุทธรณ์ก่อนฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคสอง และเรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องของระยะเวลาการฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนะคะ คราวนี้อย่างที่บอกไปว่าถ้าถ้าศาลพิจารณาแล้วมีการรับฟ้อง อันนี้ก็จะเข้าสู่เรื่องราวของการวินิจฉัยในเนื้อหาของคดี ซึ่งก็คือการตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ซึ่งตรงนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันกับวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครอง คุณชวิตเหล่าปิยสกุลอยู่กับเรานะคะ สวัสดีค่ะคุณชวิตคะ
สวัสดีครับ คุณโฟนครับ
ค่ะ ก็
ครับ
ก็มีการคุยเรื่องราวตรงนี้แต่ว่าเนื่องจากว่าเราจะหมุนเวียนวิทยากรกันไปเรื่อยๆนะคะบางทีอาจจะทำให้คุณผู้ฟังไม่ได้ฟังอย่างต่อเนื่องก็อาจจะต้องมีการทบทวนกันนิดนึงอาจจะต้องอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าในการตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ย ตัวเนี้ยศาลปกครองจะต้องมีการดูอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันว่าคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครองเนาะ ดังนั้นในการตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับกับการตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งทางปกครอง โดยคำสั่งทางปกครองเนี่ยอยู่ภายใต้หลักกฎหมายทั่วไปครับคุณโฟนที่เรียกว่าการกระทำทางปกครองต้องชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งความชอบด้วยกฎหมายที่ศาลจะตรวจสอบเนี่ยก็จะมีสองประการครับ ประการที่หนึ่ง คือการตรวจสอบขอบอำนาจออกคำสั่งทางปกครอง กล่าวคือจะต้องปรากฏข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญครับที่กฎหมายต้องการหรือที่เราเรียกกันว่า ข้อเท็จจริงอันเป็นเหตุให้เกิดอำนาจออกคำสั่งทางปกครอง ซึ่งสำหรับการที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยจะออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ย ก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่สองข้อก็คือหนึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องกระทำละเมิดอันเนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่และสองการกระทำละเมิดนั้นเนี่ยจะต้องเป็นการจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เมื่อครบทั้งสองข้อแล้วนะครับหน่วยงานของรัฐจึงจะสามารถออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ทั้งนี้ครับตามมาตราสิบสองแห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ออเสริมอีกนิดนึงนะครับที่บอกว่าต้องมีการกระทำละเมิดตรงนี้เนี่ยก็คือจะต้องครบองค์ประกอบของความรับผิดทางละเมิดตามมาตรา สี่สองศูนย์ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ด้วยนะครับก็คือต้องประกอบด้วยข้อหนึ่งกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อ ข้อสองกระทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ข้อสามบุคคลอื่นได้รับความเสียหายแก่ชีวิตร่างกายอนามัยเสรีภาพทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใด แล้วก็ข้อสี่มีความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำมีความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผลของการกระทำนั้นครับ ครับผม
ค่ะ แล้วคราวนี้ในส่วนของประการที่สองล่ะคะ มีอะไรบ้างคะ
ก็ประการที่สองเนี่ยก็จะเป็นการตรวจสอบกระบวนการออกคำสั่งทางปกครองครับซึ่งหมายถึงขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ผู้ทรงอำนาจออกคำสั่งทางปกครองเนี่ยจะต้องกระทำการต่างๆตามที่กฎหมายกำหนด ก่อนที่จะออกคำสั่งมาใช้บังคับครับ ทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อประกันความเป็นธรรมให้แก่เอกชนครับที่เขาจะได้รับผลกระทบจากคำสั่งนั้นแล้วก็เพื่อประกันคุณภาพของคำสั่งทางปกครองและเพื่อเป็นการเพิ่มพูนประสิทธิภาพของการบริหารราชการแผ่นดินด้วยครับซึ่งกระบวนการออกคำสั่งทางปกครองเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามส่วนครับประกอบด้วยหนึ่ง ตัวเจ้าหน้าที่อ่ะก็จะต้องเป็นผู้มีอำนาจออกคำสั่ง สองขั้นตอนก่อนออกคำสั่งและสามรูปแบบของคำสั่งครับผม นะ
งั้นเราเริ่มต้นจากส่วนแรกกันก่อนนะคะ ส่วนที่หนึ่งเป็นยังไงคะ
ครับผมในส่วนที่หนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งทางปกครองก็จะมีหลักการว่าเจ้าหน้าที่จะออกคำสั่งทางปกครองมาใช้บังคับในเรื่องใด ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งมีอำนาจออกคำสั่งทางปกครองในเรื่องนั้น เจ้าหน้าที่นั้นจะต้องมีความดำรงอยู่ทางกฎหมายในขณะที่ออกคำสั่ง และออกคำสั่งโดยปฏิบัติตามหลักการดำเนินงานที่กฎหมายกำหนด โดยในกรณีนี้เนี่ยมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ก็กำหนดให้หน่วยงานของรัฐที่เสียหายนะครับเป็นผู้มีอำนาจออกคำสั่งเรียกให้ชำระเงิน ส่วนจะเป็นอำนาจของผู้ดำรงตำแหน่งใดในหน่วยงานนั้น ก็จะไปพิจารณาตามข้อ สิบแปด ประกอบกับข้อ แปด ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พอศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หรือจะให้กล่าวโดยสรุปก็คือ หัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่เสียหายนั่นเองครับ
ค่ะ ก็คือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่ได้รับความเสียหายจะเป็นผู้มีอำนาจออกคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนถูกต้องนะคะ
ใช่ครับผมครับ
คราวนี้มาในส่วนที่สองกันต่อเลยค่ะ เป็นยังไงคะ
ครับในส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ขั้นตอนก่อนออกคำสั่งครับว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่สำหรับในส่วนที่สองเนี่ยขั้นตอนก่อนออกคำสั่งนะครับรายละเอียดจะค่อนข้างเยอะเลยคงจะต้องแบ่งกันพูดหลายตอนเลยครับ
ค่ะ
อ่า
สำหรับขั้นตอนก่อนออกคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนี้อันนี้มีมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ก็จะมีขั้นตอนสำคัญสามขั้นตอนนะครับก็คือหนึ่งการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด สองกระบวนการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดแล้วก็สามการส่งสำนวนการสอบสวนให้กระทรวงการคลังตรวจสอบครับ
โอ้ โอ้อันนี้เรื่องนี้อาจจะต้องคุยกันเป็นสามตอนเลยเนาะ <laughs> อันนี้อาจจะ
<laughs> ก็น่าจะประมาณนั้นเลยครับ
นะคะ คราวนี้มามาดูในในส่วนแรกที่เราคุยกันก่อนถึงเรื่องกระบวนการออกคำสั่งทางปกครองที่แบ่งเป็นสามส่วนเราพูดไปแล้ว
ครับผม
ส่วนแรกคือเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งทางปกครอง
ครับ
ส่วนที่สองคือขั้นตอนการออกคำสั่ง และแบบที่สามส่วนที่สามคืออะไรคะ
ใช่ครับ ส่วนที่สามก็คือรูปแบบของคำสั่งครับก็คือลักษณะหรืออาการที่แสดงข้อความเนี่ยให้ปรากฏแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับรู้นั่นเองครับโดยจะต้องประกอบด้วยข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญที่เป็นมูลเหตุให้เจ้าหน้าที่เนี่ยออกคำสั่งทางปกครอง ข้อกฎหมายที่อ้างอิงแล้วก็ข้อพิจารณาและข้อสนับสนุนในการใช้ดุลพินิจครับ
โอ้ค่ะ
ครับผม
คือถ้าสมมุติเราคุยแบบนี้คุณผู้ฟังอาจจะไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยวเราจะไปยกตัวอย่างกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปยกตัวอย่างนะคะ ก็จะต้องให้สรุปเป็นข้อๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะต้องย้ำไปย้ำมานะ เพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะฟังแล้วยาก เราก็อาจจะต้องพูดซ้ำให้ให้ให้คุณผู้ฟังเข้าใจมากขึ้นนะคะ งั้นขออีกสักทีหนึ่งการสรุปเป็นข้อๆอีกครั้งได้ไหมคะ
ได้เลยครับผมก็ในการตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ย ศาลปกครองจะพิจารณาเงื่อนไขสองประการครับ ประการที่หนึ่ง เกี่ยวกับขอบอำนาจออกคำสั่งทางปกครอง หรือที่เรียกกันว่าข้อเท็จจริงอันเป็นเหตุให้เกิดอำนาจออกคำสั่งทางปกครองครับได้แก่ หนึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องกระทำละเมิดเนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่และสองการกระทำละเมิดนั้นเนี่ยต้องเป็นการจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เงื่อนไขประการที่สองเกี่ยวกับกระบวนการออกคำสั่งทางปกครองจะแบ่งออกเป็นสามส่วนครับ ส่วนที่หนึ่งเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจออกคำสั่ง ส่วนที่สองขั้นตอนก่อนออกคำสั่ง และส่วนที่สามรูปแบบของคำสั่ง โดยในส่วนที่สองที่เราเพิ่งพูดถึงไปคือขั้นตอนก่อนออกคำสั่งเนี่ยจะแบ่งย่อยออกเป็นสามขั้นตอนครับคือหนึ่ง การแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด สองกระบวนการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด และสามการส่งสำนวนการสอบสวนให้กระทรวงการคลังตรวจสอบครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วส่วนของวันนี้ที่เราจะคุยกันนะคะ อันนี้เกี่ยวกับขั้นตอนการออกคำสั่งขั้นตอนไหนคะเนี่ย
ครับผมก็วันนี้ถ้าดูจากเวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอพูดเป็นภาพรวมก่อนดีกว่าจะได้เห็นภาพของการตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับเดี๋ยววันหลังจะมายกตัวอย่างคดีที่น่าสนใจอีกที
โอ้ดีเลยค่ะคุณชวิต งั้นมาว่าถึงเรื่องของขั้นตอนกันก่อนเลยค่ะ
ครับผม ได้ครับก็สำหรับขั้นตอนการออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนซึ่งมีขั้นตอนสำคัญสามขั้นตอนดังกล่าวนะครับ โดยทั้งสามขั้นตอนเนี่ยถือเป็นการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองครับอันเป็นการพิจารณาทางปกครองตามมาตราห้าแห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองครับ แล้วก็โดยที่คำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ย มีลักษณะเป็นคำสั่งทางปกครองครับที่กระทบถึงสิทธิ์ของคู่กรณี ดังนั้นแล้วเนี่ยจึงต้องนำพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง มาบังคับใช้แก่กระบวนการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดด้วย เว้นแต่ว่าในกรณีที่กฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เนี่ยได้กำหนดวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเรื่องนั้นไว้โดยเฉพาะ และมีหลักเกณฑ์ที่ประกันความเป็นธรรมหรือมีมาตรฐานในการปฏิบัติราชการ ไม่ต่ำกว่าหลักเกณฑ์ที่กำหนดในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ทีนี้ในการออกคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับ ก็ได้มีการกำหนดกระบวนการครับในการออกคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเอาไว้โดยสรุปตามลำดับก็คือ ลำดับที่หนึ่งครับเริ่มต้นด้วยการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดก่อน โดยกฎหมายเนี่ยก็บอกว่าเมื่อเกิดความเสียหายแก่หน่วยงานใดและหน่วยหัวหน้าหน่วยงานแห่งนั้นมีเหตุอันควรเชื่อว่า เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนั้น ให้หัวหน้าหน่วยงานดังกล่าวแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดขึ้นคณะหนึ่ง สำหรับกรณีที่เจ้าหน้าที่กระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกนะครับซึ่งอาจมีการออกคำสั่งไล่เบี้ยให้เจ้าหน้าที่ชดใช้เงินในภายหลัง การแต่งตั้งคณะกรรมการก็จะเริ่มตั้งแต่ผู้เสียหายเนี่ย ยื่นคำขอให้หน่วยงานของรัฐชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับแล้วก็และหรือเมื่อผู้เสียหายฟ้องคดีต่อศาลครับผม ครับ
แล้วในในกรณีแบบนี้นะคะ คือมีกรรมการขึ้นมาแล้ว คือตัวกรรมการนี่เขาต้องทำอะไรยังไงบ้างคะเขามีอำนาจหน้าที่อะไรยังไงคะ
ครับผมก็ในส่วนที่สองเนาะกระบวนการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด คณะกรรมการดังกล่าวเนี่ยมีอำนาจหน้าที่พิจารณาข้อเท็จจริงอันเกี่ยวกับการกระทำละเมิดครับโดยตรวจสอบข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานทั้งปวงที่เกี่ยวข้องครับรับฟังพยานบุคคลพยานผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเอกสารตรวจสอบพยานวัตถุตรวจสอบสถานที่ และโดยที่ว่าการสอบข้อเท็จจริงเนี่ย มันคือการเตรียมการ และการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ซึ่งเป็นคำสั่งทางปกครอง และก็เป็นคำสั่งทางปกครองที่กระทบสิทธิคู่กรณี คณะกรรมการเนี่ยจึงต้องให้โอกาสแก่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือผู้เสียหายนะครับได้ชี้แจงข้อเท็จจริงและโต้แย้งแสดงพยานหลักฐานของตนอย่างเพียงพอและเป็นธรรมด้วยครับผม
ค่ะ หลังจากที่กรรมการมีการดำเนินการสอบสวนเสร็จแล้วค่ะ
ครับผม
จะมีการดำเนินการอะไรต่อคะ
ก็จะมาถึงลำดับที่สามเนาะก็คือการส่งสำนวนการสอบสวนให้กระทรวงการคลังตรวจสอบครับ ก็คือว่าเมื่อผู้แต่งตั้งเนี่ยผู้แต่งตั้งก็คือผู้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดเนาะ พอคณะกรรมการสอบแล้วเขาก็จะส่งผลเนี่ยมาให้ตัวผู้แต่งตั้งเขาก็คือเมื่อผู้แต่งตั้งได้รับผลการพิจารณาของคณะกรรมการแล้ว กฎหมายกำหนดให้ผู้แต่งตั้งวินิจฉัยสั่งการครับว่ามีผู้รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนหรือไม่และเป็นจำนวนเท่าใด แล้วก็ส่งสำนวนนั้นเนี่ยภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่วันที่วินิจฉัยสั่งการ ให้กระทรวงการคลังครับเพื่อตรวจสอบ โดยในระหว่างการพิจารณาของกระทรวงการคลังก็ให้ผู้แต่งตั้งครับสั่งการให้ตระเตรียมเรื่องให้พร้อม สำหรับการออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนหรือดำเนินการฟ้องคดีไม่ให้ขาดอายุความ เสริมนิดนึงนะครับว่าการส่งสำนวนให้กระทรวงการคลังตรวจสอบเนี่ย ถือเป็นสาระสำคัญอย่างยิ่งนะครับหากว่าหน่วยงานมีคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนก่อนส่งสำนวนให้กระทรวงการคลังตรวจสอบ กรณีนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดเคยวินิจฉัยไว้ว่าเป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามขั้นตอนหรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญ ที่กำหนดไว้สำหรับการกระทำนั้นตามข้อ สิบเจ็ด ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จึงเป็นการออกคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ ครับผม
แล้วหลังจากที่กระทรวงการคลังตรวจสอบแล้วดำเนินการยังไงต่อไปคะ
ก็เมื่อกระทรวงการคลังพิจารณาเสร็จแล้วเนี่ยให้ผู้แต่งตั้งมีคำสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลัง แล้วก็แจ้งคำสั่งนั้นให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบครับเมื่อหน่วยงานของรัฐที่เสียหายได้สั่งการตามความเห็นของกระทรวงการคลังแล้ว ก็ ให้ดำเนินการเพื่อออกคำสั่งให้ผู้ต้องรับผิดเนี่ยชำระค่าสินไหมทดแทนหรือว่าฟ้องคดีต่อศาลอย่าให้ขาดอายุความก็จะเป็นการจบกระบวนการครับผม ครับ
โอ้ค่ะก็ค่อนข้างจะมีกระบวนการมากมายนะคะตอนที่แล้วนี่ก็มีโอกาสได้คุยกับคุณชวิตนะคะก็ทราบในเบื้องต้นว่าถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับคำสั่งแล้วท่านนำคดีมาฟ้องขอให้ศาลปกครองเพิกถอนคำสั่งเนี่ยศาลก็จะพิจารณาเงื่อนไขการฟ้องคดีอะไรบ้างวันนี้ก็ถือว่ารู้เพิ่มเติมนะคะว่าเวลาที่เราตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยศาลก็จะพิจารณาอะไรบ้างสำหรับในครั้งหน้าอาจจะต้องมีการขยายความลงลึกกันไปอีกอาจจะถึงขนาดว่ายกตัวอย่างคดีพิพาทให้เห็นจะได้จะได้เห็นภาพกันดีไหมคะ
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมายกตัวอย่างเกี่ยวกับการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ที่น่าสนใจบ้างครับผม
ค่ะวันนี้แป๊บเดียวนะคะก็เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการนะคะอย่างที่ทราบกันค่ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังจะติดตามรับฟังรายการสามสิบนาทีคดีปกครองทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาแล้วเรามีช่องทางหลากหลายนะคะที่ทำให้ท่านสามารถติดตามรายการนี้ได้ไม่ว่าจะฟังทางเว็บไซต์ของเรา ที พี channels ดอท โอ อาร์ จี หรือว่าในส่วนของ แอปพลิเคชันของเรา ที พี Channels นะคะรวมไปถึงช่องทางของศาลปกครองทั้ง Facebook Fanpage และ YouTube Channels ของสำนักงานศาลปกครองและมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคดีปกครองหรืออยากสอบถามอะไรให้นึกถึงสายด่วนศาลปกครองหนึ่งสามห้าห้าค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเราคุณชวิตเหล่าปิยสกุลนะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้และติดตามรับฟังรายการสามสิบนาทีคดีปกครองได้เป็นประจำทุกๆวันอังคารช่วงสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งค่ะวันนี้คุณชวิตและโฟนนันประพัฒน์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่งติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป